สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนกินมังสวิรัติค่ะ เราหั่นเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เห็ดออรินจิ อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ เห็ดหอมค่ะ อันนี้เห็ดหูหนู พริกชี้ฟ้าหั่นแล้ว มะเขือเทศ หอมหอมใหญ่ค่ะ กิมจิ ตัวเด็ดของเรา ตัวเด็ดของเรา เต้าหู้ค่ะ ขิงหั่นแล้ว ซอยแล้วเรียบร้อย ต้นหอมจ้า เครื่องปรุงเหมือนเดิม ซอสเห็ดหอม น้ำตาลทรายแดง ผงเห็ดหอม ทอดเต้าหู้ให้เหลืองก่อนเลยค่ะ พอเหลืองแล้วตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ เห็ดหอมลงคั่วกับกระทะให้หอมก่อนเลยค่ะ ตามด้วยเห็ดต่างๆลงไปเลยค่ะ ผัดเห็ดจนเหลืองหอม เอาขิงผัดกับกระทะให้หอมก่อนค่ะ คลุกผัดทั้งหมดเข้าด้วยกันเลยค่ะ ใส่ผัก ใส่กิมจิ ใส่เครื่องปรุงค่ะ ถ้าแห้งก็เติมน้ำสักหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็ดผัดขิงใส่กิมจิ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ